มาละ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาครับ มิลเดียวมั้ง
สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี ใครได้ยินเสียงน้ามั่งครับ ใครได้ยินเสียงน้ามั่งขอรูปหัวใจหน่อย สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ อันนี้ก็เป็นบานแรกเป็นคู่แรกเลยมั้ง หล่อ คู่แรกวันแรกหล่อเลยครับ สวัสดีครับ เยอะมากครับวันนี้ก็จัดเต็มครับ เต็มเต็มอันนี้เป็นตัวสูงนะยีราฟนะ เต็ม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 จัดเต็มกันเลยทีเดียว ครับเดี๋ยวนะพาเดินดูนะครับแต่ละที่ เต็มฟาร์มอะ หล่อมากครับ เดี๋ยวดูหลังครับดูหลัง งานหลังครับ นี่ครับ จัดจริงๆครับราคาตัวนี้อยู่ 32,000 นะ 32,000 ได้ยินครับโอเคครับ แม่ไม่น่าไปโดนเป็นแสนเลย จริงๆแล้วอย่างที่น้าไลฟ์ไปเมื่อวานนี้นะครับISUZU 2020 ตัวนี้ไปเติมแอร์ได้นะ น้าคุยกับเมโทรแล้วครับก็บอกไปเติมแอร์หลังได้ ก็เดี๋ยวน้าลองจะไปทำดูนะครับนี่ครับปกติถ้ามีแอร์ทั้งหลังนี้ ฉ่ำแน่นอน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยที่เข้ามาดูนะ นี่ครับไปนี่ก็ ISUZU อึ้งวันไตวันนี้ผู้จัดการมาเองน่าจะ 6 คัน 6 คันเลย นี่มาเองเลย
ค่ะ
รู้สึกว่าวันนี้มีคันหนึ่งเป็นแสนเลยอ่ะ
เป็นแสนแสนกว่า
แสนฝ่า นี่เลยครับจริงๆแล้วมาเยอะมากก็นี่เลยครับ ผู้จัดการ จัดการเองดูแลเองตัดสินใจเองใครอยากได้ไปเลย ISUZU อึ้งวันไต่นะเดี๋ยวรอบเย็นๆเราจะมาไลฟ์อีกครั้งหนึ่งเนาะว่ามีแต่ละคันมีอะไรบ้าง
ค่ะเด็ดทุกลำห้ามพลาดนะ
เด็ดทุกลำครับก็ โอ้เยอะมากครับ ก็นู่นเลย สุดซอย แน่นๆสวัสดีครับ สุดซอยเลยแน่นๆครับ แน่นทุกคัน สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ฝากระโปรงรู้สึกว่าใส่ฝากระโปรงเยอะมากเลยเดี๋ยวนะพาไปจ่องหลังเอาทั้งหน้าก่อนแล้วกัน นี่ลำนี้ก็โอ้โหนี่เลยนี่ลูกพี่ผมลูกพี่ผม <laughs> ลูกพี่ผม ลูกพี่ผมถ้ามีเสือนี่สงสัยจะนั่งปูนอนรอเลยครับ อันนี้ก็ เป็นเซ็ต Profender นะครับย้าย12จัดเต็มครับกำลังทำการเชื่อมอยู่นะ สวัสดีครับ ใช่ครับอันนี้ก็จัดไปเรียบร้อยครับฝากระโปรง ลูกพี่ผมเองครับนี่เลยวันนี้ไม่รู้จะมาเติมสงสัยจะมาเติมโช้คใช่ไหม เติมโช้คโอเคครับ ได้ครับรอบหน้ามาได้เลยครับใส่ฝาท้ายมาเลย ก็ตรงนี้ก็คือจะรอขึ้นคิวนะ L มีครับคู่เท่าไหร่ครับคู่ละ6คู่ละ 7,000 7,000 นะครับ L6 นะ 7,000 ครับผมนี่เลยก็เป็นบรรยากาศเย็นๆลำนี้ก็เต็มเหมือนกันครับนี่ก็เต็มเหมือนกันก็รอ ภาษาอังกฤษนะอ่านไม่ออกอ่ะ ครับผมก็ เมื่อตอนเที่ยงเที่ยง ฝนแม่งเท โหลดย้ายแหนบครับลำนี้ก็โหลดย้ายแหนบนะ12ลำนู้นก็12ครับหน้าหลังอยู่ 7,000 นะหน้ากับหลัง 7,000 แล้วก็จะมีกันแบะนะรถตัวสูงต้องใส่กันแบะอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับอันนี้ก็มาจาก ISUZU อึ้งวันไต่แจ้งนะครับ ก็เป็น FC นะหน้า2หลัง4ครับรอเสร็จแล้วเรียบร้อย นี่ครับ ลำนี้ก็คือ วีโก้ย้ายแหนบ FC สุรินทร์ด้วยนะครับวีโก้ย้ายแหนบ ครับผมลำนี้ก็นี่เลย กำลังเชื่อมครับ ไปเดี๋ยวน้าพาดูครับ เดี๋ยวน้าพาดูนะว่ามีอะไรบ้าง เบาะสวยครับสวยมากเดี๋ยวบอกให้เลยว่าสวยมาก ครับผมลำนี้ก็ น่าจะเป็น24 24มีโช้คด้วยปะ โช้คหน้าหลัง โอ้ตัวเทพเลย ครับผมตัวควีนซีรีส์นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวD1SRR Lenso สวัสดีครับ สวัสดีด้วยครับ ก็ย้ายแหนบหน้าหลังเดี๋ยวเสร็จครับฝากระโปรงก็ใส่นะตัวนี้เดี๋ยวเย็นๆเดี๋ยวเรามาไลฟ์ อีกรอบนึงนะครับ FC ลำลูกกาคลอง7ด้วยครับ ครับผมก็ เติมกันแน่นๆเลย ลำนี้ก็ นี่เหมือนเดิมครับก็โหลดย้ายแหนบไปเรียบร้อย โหลดย้ายแหนบไปเรียบร้อยอันนี้เติมอะไรอีกปอน อันนี้ใส่อะไร เหรอ
มีดิฟฟี่มีวัดบูธมีฝากระโปรงด้วยครับ
อ๋อมีดิฟฟี่มีวัดบูธมีฝากระโปรง
ใช่ครับ
อันนี้เซ็ตใหญ่เลย
มีแก๊ปหลังมีอะไร
มีแก๊ปหลังเอาหัวนี่แก๊ปหลังใส่แล้วครับนี่ครับคือน่าจะเป็นแก๊ป มอนซ่านะครับตัวนี้สวยครับ เข้ารูป อันนี้น่าจะเยอะอยู่นะครับก็แน่นๆครับฝากระโปรงดิฟฟี่โอ้เยอะมากครับ นี่ก็ท่อมาเติมนะฮะท่อ เติมแน่นๆเลยนะครับท่อหน้าเพา ปลายได้สีปลายธรรมดา ก็จะเป็นแบรนด์ของน้าเองนะครับนี่ครับ FC ครับสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับนี่ครับ เติมแน่นๆเลยไปทั้งหลัง ลำนี้ก็เพิ่งเสร็จนะ ลำนี้ก็ อันนี้เขาเรียกลายรุ่นไหนนะ
วันทรงเอ็ม
M อ่ะตัวนี้เป็นตัวเดียวของน้าป่ะ
ตัวเดียว
มัน สวยอ่ะมันสวยอ่ะ นี่ครับก็เป็นของมอนซ่าครับนี่ครับ ครับผมวัยรุ่นพิษโลกด้วยนะครับครับผมนี่ครับ ก็หล่อๆไปนะครับ ตรงนี้สัญญาณจะไม่ค่อยดี หรือยังไง นี่ครับก็ นั่งรอกันเลย จัดเบาะ ยาแหนบหน้าหลัง 7,000 นะครับมีใส่เบาะใช่ไหม
ครับนะ
นี่ครับมีใส่เบาะต่อเลยครับอันนี้ก็ กำลังเปลี่ยนรางอยู่นะครับ อันนี้ก็เราต้องสร้างรางขึ้นมาใหม่ใช่ไหม
อันตรงนี้หรือใช้รางเดิมได้ครับ แปลงอะแดปเตอร์เอา
อ๋อแปลงอะแดปเตอร์เอาใช่ไหมอันนี้คู่เท่าไหร่ครับ
นี่คู่ละ8,000ครับพร้อมติดตั้ง
8,000 พร้อมติดตั้งครับ จะถูกจะแพงแดงไว้ก่อนครับแล้วจัดฝากระโปรงไปอีกหนึ่งบานครับมอนซ่า F1 นี่ครับ อันนี้จะเป็นตัว 1.9 เสร็จปุ๊บตรงนี้คันนี้ก็ต้องย้ายแหนบครับก็ต้องตามคิวนะ ตามคิวนิดนึงโอ้โหนี่มาอีกแล้วครับ เต็มโกดังครับ อันนี้ก็จะเป็นโกดังน้านะครับ ไม่ต้องถามว่ามีหรือเปล่าครับเดี๋ยวนะพาดูเลย อันนี้ก็เติม F1 ใช่ไหม ครับนี่เลยสติกเกอร์นะได้เลยครับเดี๋ยวส่วนสติกเกอร์นะฮะเดี๋ยวนะแจ้งทางนี้เลยนะครับ เดี๋ยวนะจะแจ้งทางนี้เลยเรื่องสติกเกอร์มันค่อนข้างที่จะมีปัญหาครับเวลานะเปิดขายปุ๊บ ทุกคน จะเม้นเข้ามาเยอะมากจะสั่งซื้อเยอะมากปุ๊บซึ่งทางเราไม่สามารถที่จะไปตอบคือจริงๆนะไม่อยากให้มันตกหล่นเลยบอกตรงคือเดี๋ยวมันจะไม่ดีครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ ถ้าว่างก็ ทักมาหานะหรือว่าพิมพ์มาหาน้าก็ได้ครับเดี๋ยวน้าจะให้น้องๆเสมียนเป็นคนจัดส่งนะพอนี้ปุ๊บเปิดครั้งนั้นปุ๊บเป็นพันกว่าคนปุ๊บ บางทีส่งไปแล้วนะฮะบางทีเราส่งไปปุ๊บ บางทีเราอยู่หอพักแล้วก็ คนรับเป็นเจ้าของหอพักแต่ไม่ได้แจ้งเราเราก็บอกว่ามันไม่ได้ของมันก็เลยกลายเป็นดราม่าครับคือจริงๆนะอยากให้ส่งตรงถึงหรือว่าใครจะมา ผ่านมาหรือว่าจะฝากพี่ฝากเพื่อนฝากน้องหรือว่ายังไงปุ๊บเดี๋ยวน้ายินดีทำให้เลยครับ สวัสดีครับเฮียสวัสดีครับอันนี้ก็ อีกบานหนึ่งครับเจาะคิวไว้เลย รอใส่ครับนะครับ ก็เป็นบรรยากาศ แน่นๆครับ อันนี้คู่หน้าใส่แล้วครับอันนี้คู่หน้าใส่แล้วนี่ครับก็ประมาณนี้ครับอันนี้คู่หนึ่ง 8,000 บาท นี่ครับ เทิร์นได้ 14,000 ครับ ได้เลยครับเทิร์นได้ 14,000 นะเดี๋ยวนะพาดูเล่นๆนะครับว่า วันนี้ทำอะไรกันต่อบ้าง อันนี้ทำอะไร อันนี้ Defi ใช่ไหม
ครับผม
อันนี้เป็นตัวไหนเนี่ย2ชุดเลย
CAG
CAJ อันนี้ตัวนี้ไม่ตัดต่อสายไฟ
ใช่ครับผมเดี๋ยวปักเดียวรู้เรื่องเลย
ปักเดียวรู้เรื่องเลยเหรอ
ครับผม
อันนี้ช่างใหญ่ครับเบนเทนอะไรซิ่งครับ
ครับผม มีฝาท้ายด้วยเปิดดูไม่ได้
อ๋อมีฝาท้ายใส่ฝาท้ายด้วยใช่ไหม
ครับผม
งานหุ้มใช่ไหม
งานนุ่มครับ
นี่ครับจริงๆแล้วฝาท้ายงานหุ้มที่น้าบอกนะคือไม่อยากให้ใส่งานเพียวใส่งานหุ้มบางทีคือเรานั่งได้เลยครับอย่างเงี้ยสบายเลยถ้าใส่งานเพียวไป เผลอๆใครไปนั่งเรียบร้อยเลยครับหัก นี่ครับ ครับผมนี่ครับก็ น่าจะดึกนะครับวันนี้ครับบรรยากาศ น่าจะดึกแน่นอน สับ 8,000 ครับไอ้ 8,500 ครับสับนะ 8,500 ครับ สับ 8,500 โอ้โหนุ่นก็หล่อครับอันนู้นเสร็จแล้วครับเป็น CE 28 งาน SPP เสร็จแล้วครับกดไปหน้า2หลัง4นะ รอเลย รอเลย เอาคันนี้ขึ้นต่อว่าเบียร์ คันนี้เป็นยางแล้วจัดทรงใหม่ นี่ครับนี่ครับนี่เสร็จแล้วครับแต่นี้ก็จะเป็นตัว CE 28 นะ CE 28เป็นยาง ดีเซนตินะครับ24 28แล้วก็ขั้วฝา นี่ครับ Defi มีหลายราคามา 4,900 5,900 6,900 ครับแล้วก็ 8,500ไม่ตัดต่อสายไฟนะครับ FC พยา FC ยะลาครับ FC ยะลาด้วยครับโคราชก็มาครับขอบคุณมากนะครับ Defi นะถ้า Defi ถ้าไม่ตัวที่ไม่ตัดต่อสายไฟนั้นนะแนะนำเลยดีกว่าตัวไม่ตัดต่อสายไฟดีกว่าครับ เสียบง่ายด้วยครับ โหลดหน้า1หลัง2 2,500นะครับ สำหรับตัวสูงนะครับนะแนะนำให้โหลดย้ายแหนบดีกว่าครับอย่าไปโหลดดันแหนบนะครับเมื่อวานนี้ก็มีอยู่2คันดัดแหนบมาแล้วก็สุดท้ายขับไม่ได้ก็ต้องเอามาแก้ครับ 18,000 ครับฝาย F1 มันสั้น 18,000 บาท นี่ครับ ของน้าใส่เรียบร้อยครับ ก็ขอบคุณเฮียม่อนด้วยนะครับนี่ครับ เป็นลายที่น้าไลฟ์เมื่อวานนี้นะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นผ้าจิ๊กซอว์ ผ้าจิ๊กซอว์ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัดต่อนะครับผ้าตัวนี้นะครับ FC หัวหินวันนี้ครับ คือจริงๆแล้ว มองที่มืดๆมันจะไม่ค่อยขึ้นนะว่าเราโดนแดดเมื่อ วันนี้ที่น้าโพสลงหน้าเพจนะครับเวลาโดนแสงแดดเข้าไปแล้วปุ๊บมันขึ้นมากครับเนี่ยครับ คือผ้าตัวนี้นะบอกก่อนเลยนะครับใครที่อยากได้จริงๆแล้วต้อง back order นะครับคือต้องสั่งทำอย่างเดียวครับ สั่งทำอย่างเดียวครับ นี่ครับ2550มาเลยครับ 8,500 ป่ะน้าจัดให้เลย8,500 บาท4เส้นนะครับ ครับผม ฟิล์มใสเท่าไหร่ฟิล์มใส 3,500 ครับ 3,500 3,500 ล้อ X Max นะครับ 30,000 ต้นๆล้อ X Max เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวนะให้ดูนิดนึงนะครับล้อ X Max นะ ตัวนี้เลยครับล้อ X Max นะ เป็นแบรนด์ของน้าเองเลยนะครับ นี่ครับ <laughs> สุดก็ต้องสุดครับนี่ครับล้อ X Max เป็นแบรนด์ของน้าเองนะครับ นี่ครับก็ เป็นล้อฟอสนะครับล้อฟอส เดี๋ยวถ้าเข้ามาเดี๋ยวใครจะเอาก็เดี๋ยว ไม่น่าเกิน15 วัน 15 วันถึง20 วันนะครับ X Max เสร็จแน่นอน โอ้โหคันนู้นหล่อมากครับนู่นครับไกลๆหล่อมาก สวัสดีครับสวัสดี FC นครปฐมด้วยนะครับ ท่อออกท้ายไปได้สี 4,500 ครับ 4,500 บาทเท่านั้นครับ ขอบคุณมากครับ 8,000 บาทครับล้อกระทะนะมา 8,000 บาท คู่หน้า 7,000 ครับ L นะ KM5L คู่หน้า 7,000 ได้เลยปะเดี๋ยวน้าแยกให้ได้ครับ คือถ้าของมันมีเยอะน้าแยกให้ครับ เส้นละ 5,500 ครับ 22,000 ตัวนี้ก็จะเสร็จแล้วครับนี่เสร็จแล้วครับอันนี้ก็จะเป็นตัวโยก ST3 นะครับล้อก็เป็นตัว Limited นะครับล้อแบนน้าครับ อ้าว แล้วก็มีฝา iron bar หน้าหลัง นี่ครับ รถน้าใช้งบแต่งเท่าไหร่ครับก็จริงๆแล้วล้อยางก็ 40,000 กลางๆครับก็หล่อแล้วครับอะไรตรงอื่นแล้วค่อยๆไล่แต่งเอาแล้วกันนะครับคือจริงๆแต่งรถแล้วจะหมดเยอะครับ ค่อยๆแต่งเดือนละชิ้นนะว่าโอเคนะครับเดือนละ1ชิ้นเดือนละ1ชิ้น อยากฟังเสียงท่อ โอ้คันไหนดี <laughs> ส่งรถเลยใช่ป่ะเขาไม่รอใช่ป่ะ
อันนี้ส่งกลับจากนครตาก
เหรอโอเคเดี๋ยวนะจะได้ถ่ายรูปนี่ครับ ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวขอสัมภาษณ์เลย ลูกพี่ นี่ สัมภาษณ์หน่อยไปออกที่ไหนมาเนี่ย
ISUZU แจ้งวัฒนะครับ
แจ้งวัฒนะใช่ป่ะทำไมถึงออกที่นี่
ก็มั่นใจในตัวเซลล์
นี่
แถมให้ติด20,000ครับ
<laughs> ฮะ
ให้ติดค่าแต่ง20,000
โอ้โหนี่เลยครับนี่เลยผู้จัดการครับ
ครับ
จริงๆนะเดี๋ยวเย็นๆเรามาไลฟ์กันครับนี่แล้วก็มั่นใจในการแต่งร้านน้าด้วยใช่ไหม
ครับเป็นลูกค้ามา2 ปีแล้วครับ
นี่ครับครับผมก็เดี๋ยวเย็นๆนะเราจะมาไลฟ์กันอีกของ ISUZU เอื้องมันไต่นะครับ ก็จะเป็นเพจของผู้จัดการเองนะครับอ้าว มอบเลยไปมอบเลยมอบเลย มอบเลย ก็ จะมอบรถกันตรงนี้เลยครับก็ขอให้มีความสุขเฮงๆรวยๆ นี่เลยครับ นี่ มีความสุขเฮงๆรวยๆครับ เอาสเกลไหน ดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีด้วย ก็เปิดผู้จัดการก็จะมอบรถที่นี่วันนี้เลยก็ลูกค้าก็จะกลับต่างจังหวัดที่ไหนนะ
เมืองตากค่ะ
จังหวัดตากโอ้ถ่อมาเอารถถึงนี่ <laughs> ถูกใจไม่มีคำว่าแพง มีครับท่อเมงสั่งนะก็มีนะถ้าอยากได้จริงๆเนี่ยนะหาให้ได้ครับไม่มีปัญหาครับ อ๋อเป็นของISUZU เอื้องมันไต่แจ้งวัฒนะนะครับ นี่ครับเป็นพิธีมอบรถก็ เฮงเฮง เฮงเฮงรวยรวย ครับ <laughs> อ๋อคันนี้น่าจะ20,000ต้นๆเองครับ 20,000ต้นๆแล้วก็ถ้าบวกฝากระโปรงด้วยก็นิดหน่อย <laughs> นี่ครับก็สนุกเฮฮากันไปครับ
ได้เลย พี่หันหน้ามองกล้องเลยค่ะ
<laughs> ไอ้สติ๊กเกอร์ติดยัง ติดสติ๊กเกอร์ด้วยครับ ท่อพักเล็กท้ายเหรอ ท่อพักเล็กท้ายไม่มีนะ เดี๋ยวนะดูให้แล้วกันนะครับ D1 SE 2427หน้าหลังก็ D1 SE ถ้าพร้อมยางตัวนี้น่าอยู่ประมาณ 29,000 ไปเดี๋ยวนะจัดให้ล้อแท้เลนโซ่ครับ 29,000 ครับผม นะ ก็ เดี๋ยวไลฟ์เดี๋ยวนะไลฟ์สักพักหนึ่งนะขอทำงานต่อนะครับเพราะว่าวันนี้แอดมินไม่มา ใครที่ดูน้าอยู่นะว่าปกติถ้าวันอาทิตย์นะจะไม่ค่อยได้ตอบหน้าเพจเพราะว่าเป็นวันหยุดของแอดมินนะก็จะเป็นคนเดินถ่ายรูปสเกลภาพสเกลทุกอย่างก็ ขออภัยด้วยนะครับถ้าน้ามีเวลาว่างนะจะเข้าไปไล่ตอบในหน้าเพจให้นะครับ เราสวยๆเราหล่อกันไปครับ หน้าเพา 2,500 ครับหน้าเพา 2,500โปรแม็กล้อเบา 22,000 ครับเดี๋ยวนะจัดให้เลยเป็นล้อโฟร์มิงนะล้อเบา 22,000 ที่สวยครับสวยมากเนี่ยสวยมาก สวยมากเลย กดหน้า3หลัง5คันนี้นะทำให้ ท่อหน้าเพา 2,500 ครับ มาโอเคนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวนะขอทำงานต่อนะครับเดี๋ยวยังไงปุ๊บ มีอะไรมาใหม่ๆหรือว่าอะไรปุ๊บเดี๋ยวนะจะ มาไล่ให้ชมแล้วก็สำหรับ ตัวยางนะครับยางสายทางนะครับ2631นะครับซูแม็กนะครับราคาแบบเทยับยับเลยนะครับ อีกประมาณอาทิตย์ อีกประมาณ7วันถึง10วันนะครับของเข้านะครับ265315นะครับซูแม็กราคาเบาๆครับ ติดตามหน้าเพจไว้เลยครับ ครับผมวันนี้นะขอทำงานต่อนะครับ